แล้วก็ดาวัวกันยงพกอดีกว่าเด็กมุปพีผูคนหาตราสมาติสกดาวูดุจารีมีเจ้ตั้งซ้อัปเดตตระหาอับบากาเลอฟบีไอฟบีไอเลกอเมริกาเอาเวเวดดตือเล็กคจ้เต็มปุดอทให้มาตะกูร่าได้ดีเอสไอเนาะได้มาตะกุร่าเลดีเอสไอเนี่ยคอพลเลกเกือ จะมีสมองกับคุณเสียงยาตามตาตอาทอเวดาน่อบำตารืแเลใครเนี่ยฝกกอะเลรแต่ก็แต่ย่แลยกรุเตอร์ตอร์ผืลนนทบรีเนี่ยอาเวดแต่ให้ตาสุรคุบะบตาดแลเอเวสเมปรกสารพ่อทอเวดาตามุตรลอชกเตอร์ตเกทสะเลเวฮอกบ้าชนะเก๋น่อมาเวด้าแต่พลาบพลบพลาบากูดานี้เนะ ဒါဘွာအလောက်ကဲဝဲဒါလဲဒီအစိုက်စူပုဒဘာချာတနာကဲဒီအစိုက်ကိုအဝယ်ဖိခုနာလာဘာကောခုခီလာလာအယ်ရေတို့နာဝဲဒါတဲလဲဝဲဒါဘာနော်အခု ਨੇ မဲမဲဘွာလဲဒီအစိုက်ကပာနိအာဝဲဥဒော်ပရာလဲကတ်ရှော့ခွဲဝဲဖိအာဒုမခိုင်နော်ဒဲတကလဲကွာဒော်ကွာ FBI ने मिड नाम ना ता दू ले नो मे بوا फलेट द ग्लू ले पो कोली मैप कॉम ता दू ले नो तो लो FBI ने आवर मेड वेदर अमेरिका अ थर्ड डॉट द टारगेट ना क्ले नो को अमेरिका अ थर्ड डॉट द टारगेट ना क्ले दो मेवेडा प्रा थोल ये प्रा को सुस मि स्मो टारगेट ले အပရှေကတဒပကတမလဘတ်နာပတ်နော်လာကုဒဘီနော်အဝဲဒါနေမိ FBI ဘတော်မစ်ဆကောတကဆောဘာဟီတကဆောတမီတဘလောတတ်ဒေါ်တဒကောအမေကာဆကောဘာချာရကဝတ်တင်ညာခေါ်ဒအဝဲဒါပပလာရောသပါရချွမောတာနေအမေပပလာရောဇပါဒအဝဲကိုတော်တာကုတဖတမီမီရဒနော် ແຕ່ດໍປາພລາໂທສາອ່ແມ່ນນາດີປາປົວລະກະປາພລາໂທຕາເກນິມີເວດາດີ એસ ໄອອະຄູເບກໍຄູດການຕະນິຍາດໍຕານິຄເລນາດໍປວຊິປຣລະບໍມາຕາຂໍເລອຸຂໍດໍດຸດໍປງາລາອາກາເລດໍຕາສະມີສະມົນໃນກະຕີດານິຍາອະວະນະດີກະບາສະມີສະມົນເລມີຊາເລມີນາບໍດໍປາລາອາມິດສັດຕູບາກາເລ ก็เวทรงดาดอกเนาะเด็โมเดลลิ่งเนาะปละละบักกาดอกตัดดูร์ตาเปรศิษพ้าเล่มขีลาเด้ยแต่ยังเล่มแกเโดศิษพ้อักคเอาไว้เลยเฮตามิตาตรโดตักงสองเนี่ยป้าพลาท่อเวด้าปละละอันเลกระตเลยยาดบลอเนี่ยเลยยดูเนี่ จะโตตามีตาโตบ่าโอ้เว้าดจะตบล้อนยัแหกโดนะเออเอาเว้ยดะแหกโดเด้อสีเว้แต่แต่มาเลบอนเนี่ยเนาะแหกโคอพกควาเลเบียเกเว้ด้สุดบประมาทตักสกตักอกสินี้สอเดอปลาบัดสวยขากสือปลาคุ้นยังจิตตามีตาโตสิสุดตอบัาปาเกยอย่าดีสอนเรืงยานตบล้อ အကောင်မြို့မြပတဲရွေးရနော်အဆဲရေကြောင့်နားကြချင်တယ်။အဲ့လိုပွားကဘောက်ခွေးရေအမေကတော့ပပလာတော့တာမီသာတော့။ညတက်စီကွာလားကလာချိနေပကမတာဆော့စီကွာ။ရှက်ကတဘိနေအိုလက်ကလီပူ။ပမာတာဆဲဒုနီအဲ့လိုတာကောအပူညာအိုလက်ကလီပူ။ဒီမြေတော်တဲ့ဖဲစီကားတဲ့အချက်ကာဘဲနတ်အစောဝဲ။ bam <im> ta lu le pha al ma kha ne che gar be na o o khu o le khli pu ta chu mu na ke ga pu a pu a pu a su mu kwa ta ne pha ga nyang ji o le ta ne te che pu no thi we kha la a wa la ne me mu ga do a che pha thor de big le a so we katra khu we da de bodhisud mo bga te de le ta metatone a plato ne a le to plomoli ka le pu a ga มาเกวกอิน่ตกเกนาาาเนอบักขาวดาเดเปกอลาโอ,อ้โดาเปาเลยกบบอปุเสิยาเนาะปากกระแชวดาล้วเปิดกอเนาะาปะจะดูเน่มาเปกอดอเ,เวซเสีงหูเขาไปได้เลย f b i เฮม,มาสกโพอลจูด ดีเอสไอเดะบลอกรเนี่ยเอาเวเดช่่หนอคิดตื่นเราหรอบาดอวผู้แค่หนอแต่ในหญเลอคือเดอประกอบกันแล้วกบบูดูเนี่ยคลีบูดูบัดเวบักันเอาเวเดเออเราเวเดเลยกแฮกะโตเออแคแหโดจ้าจะมีสมองหนอเดะไม่แฮเดียตะแฮ่เดียจะสิ่าหญ่กว่าตักซอตกเตอร์คาลีจะที่เลเปเทอดีบากนเดะบ้าที่ตาจะมีสมองขับปูดีหรอดเทนิกล่ะบ้านบ้าตักซอเลยหลอดตีหลอมี กับปาพาโทวราด้เคมิชีตินีดอกตินีเนี่ยเบที่ว่าที่บัาซิโกปกอบมาเลยกับสิตราพันโดเนาะคุณหมอพันเอกทวัชชัยการจะาริมเอาเวลาปาพาโาไดสซกโกะเลยดีเอสไออารูนเมงเนี้เอาเวลาสี่เวดาจะอีเนาะ ตาเกตาโกลตาอุขศาตาละเมลลานะเลเปกโกภาคหนึ no ่งเตที่เวบาที่เวนาเกตปารลาทอเวบาสิบภานึงดอดีเสไอด้วคุศลญาระชีกดาเวตาเมตาตอวเนอเมเวตาอุศลาโซเตเวดนาอาคนเนไปตตฮีเนืเวด้เปกโกเลนทบุรีอัตตกวนอกกวงาอัตตาอุศ ဒေါအတမနောမကာတိသဘာအဟောသနဲ့အဝေဒနဲ့တေဟိတုတေဟိတုနဲ့ပွာဘာနဲ့မေလီဒအမိအမျိုးနဲ့ဝဲတချွေနွလို့ဗဒလာတမနောမကာတုကောပူဘာအဟောနဲ့တဝဲရဂမေဝတာဖို့ဖို့သိခါလောပကဘာသထောကီဒေါစီကဒေါဝေဒဘာကောရ် गे ဒီတလော ปอรอดกัรโอ้ทอคูก็โดนเว้ได้เปิดกอลีเออเดวได้าอัตาก็มันไม่ดนถือทอริพอเธอเอาเว้ได้ตราบหโดพันเอกเว่าชายดวตะบักกูรตะบักตายกมาเถอะอัตต์เอาวกจอเล่นหนาหรอเดวิดรถตาบ้าเดวิด้าเนาะเคลนันเป็นกบัลเลก็โยกก็โยลืดือลืดกเต่งเงี่ยเว้ได้ต่นเี่เลยบ่าเนาะบําตาดีเลยเหรอ d ีเบ้ากดอกบ้ลคตามาเสือตลเอฟบลเนาะอาไว้ได้กเมเวตาอุตสาเลยว,ว่าพอคุณดเบเสมอเวดาดูบุบเรื่องมาด่เนาะก็เมตาเม่ตเลยอันนอสิเดภาคแค่และกึน่เนา,อ,นอ,า,า,าอเนาะดตารชอตนีดอเลยบัตรปะลาทออน วหลอดชอด้วยมอ่ะเลยเนี้ยเมื่กโดแตงโมอ่าอะแบงอันลีเลยเจิดเตอร์สนในตัวหุ่เลดีอบะเพลาสวิจาละอัลอมาเวด้เพคิชิลุยมียเพ่อคิชิคุยต่อตันีเนี่ยบ้าตาคุยหลอดถือท่อชิลอถือท่อเวโลจีลอแบงอะปุ่บลอลุยก็ลอ the blossom kala chula tuthot chula tuthot akop nyo di le naw pu ga khu sitnya ma kwa we khe le khe che ne a we do sa pya do ma bi bu we ra pu ga khu nu ta na ke ta khu sitnya ne phala thot we da a che li ne naw naw ko da ne pu ta tu yi pu ta ga la amara na pa ta se yan ne o we da pa ka te ma ka ti ta ga la pu la o le มึงก็ดูข้อที่เดี๋ยวมึงก็ดูกวนลึกโผแกผงเนาะอเวระปาโรบะเนาะโอ่เผลอปาโรบะแต่มึงก็กวนลึกโผปูช่วยลจงดอกคุญตาปิตามาอเวสิญญาเวดาเต็มมูตักุทุกข์และกะเช่ดอกอเวระกะเลเอกอุเฮผักเตบะเซกว่าเวดาปลออุลึกครีปูเลอ่ะไม่ปะปอกคว้าเซกผักล่ะออดอตะเสตตาบะเลคอมพิวเตอร์กับปังเนาะ အဝရန eta တတ်တဲ့ဘဝနာခိုင်းနေမှာတတ်ဘဝကမအဲ့တော့သူပလာတော့ဝယ်တော့တယ်တဲ့ဘဘသဒိုးမေပတ်အဲ့တော့သူပလာတော့ဝယ်ပါတော့ပန်တော့ဘဝရတဲ့အဝရဒလည်းလောမှာဝေးသားနော်ခိုင်းနေเทคโนโลยีအကျိုး AI အကျိုးနော်ညာခေါ်တာနဲ့တခုစုနေတူဦးလည်းပါပဲကတယ်မှာလို့လို့နော်อืมကတယ်မှာ เปนีนะบ้าเลยบ้าขเลยตาสมีสมองปล่ลบ้าถวยบ้าเส้นผ hmm. ่าอเนี่กะเตอรไปเปมือเย็นหนี่แค่ก็นาะค่คอีเนเดอนี่เดินนะอาคตเน่ป่ที่พวกก็พผ่าตไได้ให้อบาเวดีเอสไอเนาะบิวสาจีเนาะกัวเราต้องชวยคลียร์ไปเชืมลาเชื่กนแล้วเ่ช่วเคลตได้เนาะอนาคตเนีม่เปล่าลาบัากบัถวยเปดก้ไม่กเด็บอลยกบบอผูเยกาเนี่ยปล่าช่วประสที่นี่น่าเสียละ นะมาบ่าวที่นียกว่าก็เด็าษาหนหูดอกาษาเสียตามตาตอดอกภาษาที่เราปูดมาตกมานี่ภาตาเฮ่อตสิ่เนาะเลยตากผออคุเนี่ยไปกิดเตยะเชื่อมลาดเชที่ตัทีตัดตุ๊กตะตามีตาโอกับพลาเ่ากี่เวได้นาอแต่หนี่ดอกเลยให้อัปเดตกเูาดูแลหัวมตโกิา ले मे बाखले एफबीआई दे तो रफासा दिबा मे हेपवेगा ले दे तका दुतका बा नो एफबीआई ले को अमेरिका ने तका दुतका बा दनाके आवेसे तपा फला रफासा दिबा को ओ ल तलो तो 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 र ल का सेमी समो ल ता क्वाति क्वा छा ल र कफा ไว้ दा ताके ता क्लो ल ब सेमी समो वेसे फाई दो लो दिले क्वा दिले गब मान दिले आवेसे कमा को ताले डीएसआई ने लो नो वेरो ताय जो पाके आ